พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ที่พำนักของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เรากำลังศึกษาร่วมกันในช่วงนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่7นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อเป็นเรื่องราวในช่วงเวลาที่ท่านสเตเฟนถูกจับกุมแล้วท่านสู้ความโดยการยกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของประชาชาติอิสราเอลตั้งแต่บรรพบุรุษของท่านมาจนถึงเหตุการณ์ครั้งที่โยเซฟได้มีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์แล้วญาติพี่น้องของท่านก็มีโอกาสได้พบเจอกันที่ประเทศอียิปต์พ่อของท่านคือยาโคบก็อพยพไปอยู่ในอียิปต์เพราะเหตุการณ์กันดารอาหารที่เกิดขึ้นในอียิปต์และก็ที่คานาอันนะครับ คุณผู้ฟังครับในคราวที่ยาโคบและลูกหลานอพยพไปที่อียิปต์ครั้งแรกไปด้วยกันจำนวน75คน เมื่อเวลาผ่านไปพวกฮิบรูก็มีการเพิ่มพูนทวีจำนวนมากยิ่งขึ้นจนกษัตริย์ฟาโรห์องค์ใหม่ซึ่งไม่รู้จักโยเซฟมีความหวั่นเกรงว่าชนฮิบรูเหล่านี้จะแข็งข้อและก่อการกบฏแย่งชิงอำนาจแย่งชิงดินแดนไปจากท่านดังนั้นท่านจึงควบคุมประชากรฮิบรูโดยกำชับให้นางผดุงครรภ์ได้สังหารลูกชายของชาวฮิบรูทุกคนที่นางผดุงครรภ์ไปทำคลอดนั้นและนอกจากนี้ก็ยังบีบบังคับให้ชาวฮิบรูทั้งหมดนั้นเป็นทาสแรงงานที่ถูกทำทารุณกรรมอย่างรุนแรงอย่างโหดร้าย ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ ได้ประทานผู้ช่วยที่จะมาปลดปล่อยชนฮิบรูนี้ให้พ้นจากการเป็นทาส นั่นก็คือโมเสส เกิดมาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่มีการสั่งให้สังหารบุตรชายของชาวฮิบรูทุกๆคน แต่พระเจ้าได้ปกป้องและจัดเตรียมท่านไว้ จนในที่สุดท่านได้มีโอกาสเป็นผู้ที่นำประชาชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์พ้นจากการเป็นทาส แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์ที่เราได้ศึกษาผ่านไป เรารู้ว่า หลายต่อหลายครั้งที่พวกฮิบรู พวกอิสราเอลนี้ได้แข็งข้อและไม่เชื่อฟังโมเสส ไม่เชื่อฟังพระเจ้า พวกเขากล่าวโทษโมเสสว่าเป็นต้นเหตุพาให้พวกเขาอพยพออกมาพบกับความทุกข์ยากลำบาก จะต้องมาตายในถิ่นทุรกันดาร ทั้งๆที่พวกเขายังมีความสุขอยู่กับการได้กินอาหารอุดมสมบูรณ์ในขณะที่เป็นทาสอยู่ในอียิปต์นั้น และเหตุการณ์ที่รุนแรงครั้งหนึ่งที่พวกอิสราเอลได้กบฏต่อพระเจ้า ก็คือช่วงเวลาที่โมเสสได้ขึ้นไปพบพระเจ้าที่บนภูเขาซีนาย คนอิสราเอลซึ่งอยู่ข้างล่างต่างก็ได้พากันเรียกร้องกับอาโรนว่าขอให้สร้างพระให้กับพวกเขาเพื่อที่จะนำพวกเขาไป เพราะเขาไม่แน่ใจว่าโมเสสคนนี้ที่ได้พาพวกเขาออกมาจากอียิปต์นั้น ตอนนี้หายไปบนภูเขาซีนาย ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายแล้ว ซึ่งพวกเขาก็ได้รวบรวมทรัพย์สินเงินทองของพวกเขาที่มีติดตัวนั้นให้กับอาโรน และได้หล่อรูปเคารพเป็นรูปโคหนุ่มขึ้นมา เพื่อเขาจะได้นมัสการและถวายเครื่องสัตวบูชาแก่รูปนั้น มีการฉลอง มีความรื่นเริงยินดี นมัสการพระที่สร้างขึ้นมาด้วยมือของพวกเขานะครับ จากเหตุการณ์วันนั้นเองนะครับ โมเสสได้ให้ชนเผ่าเลวีสังหารประชาชนในหมู่พวกเขานั้นเสียชีวิตไปกว่า 3,000 คน เพราะว่าพวกเขาปฏิเสธพระเจ้าและหันหลังให้กับพระเจ้า ทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่หมิ่นประมาทและเป็นที่เยาะเย้ยท่ามกลางประชาชาติ และในเวลานั้นเองโมเสสก็สถาปนาให้เผ่าเลวีมีโอกาสที่เป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าตลอดไป เพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ที่อาสาสู้รบกับบุตรและญาติพี่น้องของตนเพื่อพระนามของพระเจ้าเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของประชากรของพระเจ้านะครับ และนอกจากนี้พระเจ้าทรงบันดาลให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นแก่ประชาชนเหล่านั้น เพราะเหตุที่เขาทำรูปโคหนุ่มขึ้นมานมัสการแทนพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองนะครับโมเสสท่านก็เคยตั้งเต็นท์หลังหนึ่งไว้ข้างนอกไกลออกไปจากค่ายและตั้งชื่อเต็นท์นั้นว่าเต็นท์นัดพบ เพื่อว่าทุกคนที่ปรารถนาจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าก็จะออกไปอย่างเต็นท์นัดพบซึ่งตั้งอยู่นอกบริเวณค่ายและเมื่อไรที่โมเสสออกไปอย่างเต็นท์นั้นประชาชนทั้งปวงก็จะลุกขึ้นยืนอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตนมองดูโมเสสจนท่านเข้าไปในเต็นท์นั้นครั้นโมเสสเข้าไปในเต็นท์แล้วเสาเมฆก็ลอยลงมาตั้งอยู่ที่ประตูเต็นท์ แล้วพระเจ้าก็ตรัสสนทนากับโมเสส เวลาที่ประชาชนทั้งปวงเห็นเสาเมฆนั้นตั้งอยู่ที่ประตูเต็นท์เมื่อไร ทุกคนก็จะลุกขึ้นยืนนมัสการอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตน ดังนี้แหละพระเจ้าเคยตรัสสนทนากับโมเสส2 ต่อ 2เหมือนมิตรสหายสนทนากันแล้วโมเสสก็กลับไปยังค่ายแต่โยชูวาผู้รับใช้หนุ่มผู้เป็นบุตรของนูนมิได้ออกไปจากเต็นท์ คุณผู้ฟังครับจากเหตุการณ์นี้เองจึงทำให้ชาวยิวให้ความสำคัญกับพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มอย่างมากและเขาถือว่าที่นั่นเป็นจุดศูนย์รวมและเป็นที่ประทับของพระเจ้าพระเยโฮวาที่นั่นที่เดียวเท่านั้นดังนั้นใครก็ตามที่หมิ่นประมาทและไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ให้เกียรติแด่พระวิหารหลังนั้นถือได้ว่าหมิ่นประมาทพระเจ้าและมีความผิดอย่างใหญ่หลวงดังนั้นพยานเท็จที่ได้ยกมาเป็นเหตุเพื่อที่จะจับและเพื่อที่จะนำสเตเฟนมาขึ้นศาลนั้นเขาได้กล่าวดังนี้ว่าเพราะเราได้ยินเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้และจะเปลี่ยนธรรมเนียมซึ่งโมเสสให้ไว้แก่เรา เห็นไหมครับนั่นเป็นเหตุผลเพียงพอที่สเตเฟนถูกจับและถูกนำขึ้นศาลเพื่อพิจารณาโทษซึ่งโทษของเขาที่แน่นอนที่สุดก็คือเขาจะต้องถูกประหารชีวิตครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับเหตุการณ์เหล่านี้จะดำเนินต่อไปอย่างไรนั้นเราจะมาศึกษาด้วยกันต่อในพระธรรมของพระเจ้าซึ่งเป็นข้อความที่สเตเฟนได้ยกขึ้นมากล่าวเพื่อที่จะสู้ความกับเหล่าผู้นำเหล่านั้นนะครับซึ่งมาจากพระธรรมกิจการบทที่7ตั้งแต่ข้อที่39เป็นต้นไปจนถึงข้อที่50นะครับพระธรรมกิจการบทที่7ข้อ39ถึงข้อ50มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ บรรพบุรุษของเราไม่ยอมฟังโมเสสผู้นี้แต่ได้ผลักไสท่านให้ไปจากเขาด้วยมีใจปรารถนาจะกลับไปยังแผ่นดินอียิปต์จึงกล่าวแก่อาโรนว่า ขอสร้างพระให้แก่พวกข้าพเจ้าซึ่งจะนำพวกข้าพเจ้าไป ด้วยว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำข้าพเจ้าออกจากประเทศอียิปต์เป็นอะไรไปเสียแล้วข้าพเจ้าไม่ทราบ ในคราวนั้นเขาทั้งหลายได้ทำรูปโคหนุ่มและได้นำเครื่องสัตวบูชามาถวายแก่รูปนั้น และมีใจยินดีในสิ่งที่มือของตนเองได้ทำขึ้น แต่พระเจ้าทรงหันพระพักตร์ไปเสียและปล่อยให้เขานมัสการหมู่ดาวในท้องฟ้าตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์แห่งผู้เผยพระวจนะว่า โอ พงศ์พันธุ์อิสราเอลเจ้าได้ฆ่าสัตว์บูชาเราในถิ่นทุรกันดารถึง40ปีหรือ พวกเจ้าได้ขนเอาเต็นท์ของพระโมเลกและได้เอาดาวพระเรฟานรูปพระที่เจ้าได้กระทำขึ้นเพื่อกราบนมัสการรูปนั้นต่างหาก เราจึงจะกวาดเจ้าทั้งหลายให้ไปอยู่พ้นเมืองบาบิโลนอีก บรรพบุรุษของเราเมื่ออยู่ในถิ่นทุรกันดารก็มีเต็นท์แห่งสักขีพยานตามที่พระองค์ทรงสั่งไว้ เมื่อตรัสกับโมเสสว่าให้ทำเต็นท์ตามแบบที่ได้เห็น ฝ่ายบรรพบุรุษของเราเมื่อได้รับเต็นท์นั้นจึงขนตามโยชูวาไป เมื่อได้เข้ายึดแผ่นดินของบรรดาประชาชาติซึ่งพระเจ้าได้ทรงขับไล่ไปให้พ้นหน้าบรรพบุรุษของเรา เต็นท์นั้นก็มีสืบมาจนถึงสมัยกษัตริย์ดาวิด ดาวิดนั้นมีความชอบเฉพาะพระเจ้า และขอพระอนุญาตที่จะหาพระนิเวศสำหรับพระเจ้าของยาโคบ แต่ซาโลมอนเป็นผู้ได้ทรงสร้างพระนิเวศสำหรับพระองค์ ถึงกระนั้นก็ดีองค์ผู้สูงสุดหาได้ประทับในพระนิเวศซึ่งมือมนุษย์ได้ทำไว้ไม่ ตามที่ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ว่า สวรรค์เป็นบัลลังก์ของเรา และแผ่นดินโลกเป็นแท่นรองเท้าของเรา เจ้าจะสร้างนิเวศอะไรสำหรับเรา หรือที่พำนักของเราอยู่ที่ไหน สิ่งเหล่านี้มือของเราได้ทำไว้ทั้งสิ้นมิใช่หรือ คุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าเราอยากจะสอนมดให้เข้าใจวัฒนธรรมของมนุษย์ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เรามีขีดความสามารถที่จะเข้าใจพระเจ้าน้อยยิ่งกว่าที่มดจะสามารถเข้าใจเราเสียอีก แต่ว่าพระเจ้ายังคงหาหนทางที่จะสื่อสารกับเราเสมอนะครับ บ่อยครั้งพระเจ้าทรงเลือกใช้ภาพและสัญลักษณ์ที่เราจะสามารถเข้าใจได้ สำหรับชาวอิสราเอลที่อยู่ในทะเลทราย หีบพันธสัญญาคือสิ่งที่พวกเขาสามารถเข้าใจได้ เพราะพวกเขาต้องการสิ่งที่ตามองเห็นเพื่อจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขา และเมื่อพวกเขาลงหลักปักฐานแล้วสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือพระวิหารเพื่อจะได้ใช้เป็นจุดรวมจิตใจในการนมัสการพระเจ้า ขณะที่สเทเฟนกล่าวอยู่นั้น สมาชิกสภาซันเฮดรีนน่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาว่าการที่พวกเขาคิดว่าพระเจ้าสูงสุดจะมาอาศัยอยู่ในอาคารที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นเป็นความคิดที่ตลกมากๆพวกเขาต่างให้ความสำคัญแก่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มเสมือนหนึ่งว่าที่นั่นคือจุดศูนย์รวมการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก แต่ในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างผู้ทรงสร้างกัลปะจักรวาลไม่ประทับอยู่ในสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยมือของเขาแน่นอน พระเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดบริเวณแต่พระองค์ทรงเลือกที่จะอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ ผู้ที่ติดตามพระองค์ก็คือวิหารของพระองค์ เมื่อพระเยซูทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์นั้นพระองค์ยังคงอยู่ใกล้ชิดเราเสมอและใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิมโดยทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่คือเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของคริสตจักรของพระเจ้าได้ คุณผู้ฟังครับพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราอยู่ในพระบิดาและพวกท่านอยู่ในเราและเราอยู่ในท่าน ซึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้บันทึกไว้ในอีกตอนหนึ่งนะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่19และข้อที่20ซึ่งกล่าวว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองพระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด คุณผู้ฟังครับเมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเราร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตให้สมกับการที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ในชีวิตของเราครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้ลูกได้ดีขอบคุณชีวิตนี้ ที่ลูกได้เกิดมา เป็นลูกพระคริสต์ เป็นบุตรพระเยโฮวาห์โอ้พ่อจ้า ลูกนี้แสนสุขใจ ลูกจะเพียรทำความดี ให้เป็นที่พอพระทัยหัวเราะหรือเจ็บแค่ไหนจะอยู่จะตายเพื่อพระองค์ ฮาเลลูยาร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระบิดาสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาร้องฮาเลลู ยา ร้องฮาเลลูยาขอบคุณองค์พระเยซู ขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้ลูกได้ดีขอบคุณชีวิตนี้ ที่ลูกได้เกิดมา เป็นลูกพระคริสต์ เป็นบุตรพระเยโฮ วาโอ้พ่อจ้า ลูกนี้แสนสุขใจ ลูกจะเพียรทำความดี ให้เป็นที่พอพระทัยหัวเราะหรือเจ็บแค่ไหนจะอยู่จะตายเพื่อพระองค์ ฮาเลลู ยาร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระบิดาสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลู ยาร้องฮาเลลู ยา ร้องฮาเลลู ยาขอบคุณองค์พระเยซู ฮาเลลูยา
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ขอบคุณความรัก ความห่วงใย ที่พระองค์ยอมตายแทนความบาปบนไม้กางเขน ขอบคุณชีวิตอันมีค่า ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา
ลูกจะเพียรทำความดี ให้เป็นที่พอพระทัยหัวเราะหรือเจ็บแค่ไหนจะอยู่จะตายเพื่อพระองค์ ฮาเลลู ยาร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระบิดาสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลู ยาร้องฮาเลลู ยา ร้องฮาเลลู ยาขอบคุณองค์พระเยซู ฮาเลลูยา